โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Map aot Revolution หรือ Attack on Titan Revolution ของเรานะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นตั้งแต่ต้นยันจบโดยเป็นฉบับคู่มือ เริ่มเล่นนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอเคนะครับ เข้ามาถึงในหน้าเข้าเกมนะครับผมทุกคนเริ่มแรกจะมีสล็อตเป็นของตัวเองไม่ใช่สล็อตที่เป็นอะไรแบบนั้นนะเราก็จะมีสล็อต A นะ แต่ว่าอันนี้ผมเลเวลสูงแล้วมันก็เลยมีหลายสล็อตนะ ยิ่งเราเลเวลสูงอะไรมันก็จะปลดล็อกนะ มันปลดล็อกได้ถึง 3 สล็อตนั่นเองนะ ก็ตอนนี้เรามาเล่นที่สล็อต A กันนะ ทุกคนจะเริ่มมาจะมีสล็อต A นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสล็อต A ก่อนเลย กดออกไปปุ๊บ อันนี้ผมเล่นในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะทุกคน ถ้าในโทรศัพท์ก็จะวิธีก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันแต่ว่าปุ่มเนี่ยมันจะเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตั้งแต่ง่ายๆเลย setting ผมจะไม่ขออธิบายเลยนะ friends นี่คือวิธีการจอยเพื่อนนะครับผม เราสามารถเอาชื่อ Roblox ของเพื่อนนะครับ มาเขียนตรงนี้ได้เพื่อสามารถจอยเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม ส่วนตรงนี้โค้ดนะครับผม โค้ดตรงนี้คืออะไร มันจะมีตรงนี้ฝั่ง ขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นโค้ดไอเทมเกมนะครับ สามารถโค้ดเอามาจากไหนก็สามารถไปรับโค้ดมาได้จาก Discord ของ Attack on Titan Revolution Official Group นะครับผมใครที่อยากเข้า Official Group นะก็สามารถเข้าไปได้นะ เดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้นะ เป็นกลุ่มของต่างชาตินะทุกคนเราสามารถไปขอเราไปดู โค้ดได้นะ ก็จะมีเป็นบางครั้งบางคราวเราเป็นกิจกรรมนะ อ่ะ ตรงนี้คือซ้ายล่างคืออะไร VIP Server VIP Server คืออะไรทุกคน อ่ะ ผมขออธิบาย VIP Server VIP Server คือ Server Private ของเราที่ได้ซื้อมา อ่ะ ถ้าใครมี Roblox เหลือนะ ก็สามารถเอามาซื้อ เป็น VIP Private Server ได้นะ ส่วนถ้าเรามีเลขของ private server อย่างนี้นะทุกคน เราก็สามารถเขียนแล้วก็จอยเข้าไปได้นะทุกคน สามารถเล่นกับสตรีมเมอร์หรืออะไรที่เขามีเขียนว่า VIP server อะไรอย่างนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวขอกลับมาตรงนี้ตรง AFK AFK คืออะไรก็ตามชื่อเลยครับ AFK ได้ของนั่นเองนะ ก็จะประมาณ 5 นาทีได้ของนะทุกคน ถ้าใครที่ขี้เกียจเล่นเนาะก็สามารถมา AFK ได้นะ ส่วนต่อมาเป็น costume หรือ custom ที่เราจะเรียกว่าง่ายๆ คือแต่งตัวนั่นเองนะ เราสามารถมาปรับ skin tone ปรับไซส์ต่างๆ อะไรได้นะ ทุกคนสามารถมาปรับได้เลยเดี๋ยวผมปรับประมาณนี้นะ เราก็สามารถเลือกเซตทรงผมได้นะทุกคน เซตทรงผมได้ว่าอยากได้ทรงอะไรสีอะไร แล้วก็เป็นหนวดเป็นเคราหรือจะเป็น accessory ต่างๆ ตอนแรกทุกคนอาจจะยังไม่มีเนาะ ใครสมัครมาแรกๆ แต่ตอนนี้ผมก็สมัครมาค่อนข้างที่จะนานนะทุกคน ก็จะมี accessory ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตกแต่งหน้านะครับผมแล้วก็ใส่จมูกใส่ปากตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นเชิ้ตนะคือเสื้อกับกางเกงเราสามารถเลือกใส่ได้นะทุกคนถ้าเรามีอันนี้เป็นเสื้อในเกมของผมนะผมก็สามารถเลือกมาใส่ได้เนาะตรงนี้ตัว F คืออะไร F เนี่ยเขาเรียกว่าตระกูลนะF คือตระกูลนะเราสามารถสุ่มตระกูลได้นะ อันนี้คือตระกูลที่ผมมีในตอนนี้นะ ก็จะเป็นเยเกอร์แอคเคอร์แมนแล้วก็เยเกอร์แล้วก็ฟีสแล้วก็ชิกินี่คือเป็นตระกูลที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ special นิดหนึ่งนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร ตระกูลที่ต้องทำ quest เท่านั้นถึงจะได้เนาะเราก็สามารถซื้อ roll นะ นี่ก็จะมี roll เป็นเพชรหรือจะเป็น Robux ที่เราสามารถซื้อมาได้นะ ก็จะเป็นเพชรในเกมเราสามารถซื้อ spin แล้วก็มาสุ่มได้นะ ส่วนอัตรา rate drop แนะนำให้สุ่มเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าจะมี XP Family คูณ 2 นะ ตอนนี้ผมมี roll อยู่ที่ประมาณ 219 นะ ส่วน rate drop ก็อยู่ประมาณด้านบนนี้เลย ถ้าในวันธรรมดาเนี่ยของระดับ rare หรือแดงเนี่ยก็จะน้อยมาก เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้มาสุ่มในวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่า rate มันจะขึ้นนั่นเองนะเพื่อจะได้ที่ไม่เปลืองอะไรมากโอเคนะ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนวิธีการเล่นนะ แต่ผมจะมาสอนระบบ particle ต่างๆนะทุกคน โอเค ต่อไปมาเข้าที่ระบบ play หรือ trade เอาไปที่ trade ก่อนละกัน trade คืออะไร trade คือการแลกของนะครับ วันนี้ผมจะไปเร็วนิดนึงนะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กับหน้า trade ของเรานะ trade คืออะไร trade คือการแลกของอย่างที่ตรงไปตรงมาเลย เราสามารถเข้าเซิร์ฟของเพื่อนแล้วก็มา trade ของหรือแลกของกันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น แลกของซึ่งเราสามารถมาแลกของกับคนคนนี้ก็ได้ หรือใครก็ได้นะ เราสามารถแลกของกับเพื่อนได้ โดย เงื่อนไขในการแลกของนะ เราต้องมี การจุตินะ หรือว่า เนี่ยดาวพวกนี้นะ โอเค จะมีดาวอยู่เล็กๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องของการจุติอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งสามารถเราถามว่าพี่ครับผมอยากแปลงร่างเป็นไททันเร็วๆอ่ะผมต้องจุติเท่าไหร่ดีครับ จุติ 3 ครับผม ผมอยากได้ตระกูลอะครับพี่ผมอยากได้ตระกูลแดงผมให้เพื่อนมา drop หรือเพื่อนมาให้ผมหรือผมซื้อมา จุติ 3 เหมือนกันครับผม จุติ 2 กับจุติ 1 ก็อาจจะเป็นพวก skin อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะโอเค ถ้าโดยสามารถก็จะอยู่ที่จุติ 3 นั่นเอง บางอันก็จะไม่สามารถ trade ได้นะครับผม โอเคเนาะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ หน้าของ Play กันนะ เราสามารถกดตรงกระดิ่งตรงนี้ได้นะครับผม โอเคครับ เราก็มาอยู่กับที่หน้า Play ปกติของเรานะ ก็จะเป็นหน้าแรกที่เราก็จะเป็นหน้า Gear Up นะ โอเค หน้า Gear Up คืออะไร คือหน้า Play ของเรานั่นเอง หน้าเล่นเนาะ ตรงนี้จอยก็เราสามารถจอย อย่างที่ว่าใครที่จอยเข้าเซิร์ฟเพื่อนเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะ หรืออาจจะเล่นกับคนอื่นก็ได้ หรือเป็น private server เราสามารถจอยตรงนี้ได้เนาะ ที่อยู่ใน map อยู่ในห้องเดียวกันเนาะ โอเค Mission Mission คืออะไร Mission ก็คือ ตามตรงตัวเลยครับ mission เราก็สามารถเลือกเกรดได้นะ เป็นเกรด เราไม่ได้เป็นแบบ rank A B เป็น E ลบ E บวก D ลบ B บวก แล้วก็ B ลบ แล้วก็เป็น A ลบ เป็น rank สุดท้ายนั่นเอง โอเค เราจะมาอธิบายคร่าวๆนะ โอเค ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะ สมมติว่าผมอยากเล่น E ลบคือระดับ easy นะ โอเค เราเข้ามา easy แล้ว อ่ะ เราสามารถกดเล่นได้เลย หรือว่าใครที่ต้องการความท้าทายนะครับผม ก็สามารถมา modify หรือ modify ดัดแปลงของเรานั่นเอง เราสามารถดัดแปลงอะไรได้บ้าง 1 เลยก็คือห้ามใช้ perk นะครับผม 2 ก็คือห้ามใช้ skill 3 คือห้ามใช้ไททันนั่นเอง โอเค 3 ตัวนี้ไม่ค่อยจะมีคนปรับเท่าไหร่นะ โอเค Nightmare 4 นะ Nightmare ก็คือเป็นไททันที่ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งนะ มันค่อนข้างที่จะ follow เรา 5 เป็น Oddball ก็เพิ่มความถึกนะครับผม ส่วน 6 กับ 7 เนี่ยจะเป็นพวกการ heal นะ จะเป็นการรักษาที่ไม่ได้นะ แบบสมมติว่าเราโดนไททันกัดอย่างเงี้ยเราก็รักษาไม่หายนั่นเอง หรือเรากระดูกหักหรือตาบอดเราก็จะรักษาไม่หายนั่นเอง 7 Fog Fog คือหมอกครับผม โอเค ต่อไป Glass Cannon Cannon นะGlass Cannon ก็คือจะทำให้ HP เราเหลือ 1 ทุกอย่างนั่นเอง อันนี้ค่อนข้างที่จะยาก ต่อไปก็เป็น Time Rail ก็คือลดเวลานั่นเอง ส่วนตัวพวกนี้มันลบ10ลบ10ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้ปรับ ส่วนที่อยากให้ปรับแนะนำให้ปรับก็แล้วแต่ทุกคนเลย ถ้ายิ่งทุกคนเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมตัวเลขตรงนี้ก็จะบวก 20 บวก 10 บวก 5 บวก 2.5%อันนี้ก็คือ rate XP drop go นั่นเอง drop XP go ตามจำนวนเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เพราะพวกนี้มันลบไง ก็เลยไม่แนะนำให้ปรับเท่าไหร่นะทุกคน เราจบกันที่ Gear Up เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปที่ Quest ก็คือ Quest นั่นเอง เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะทุกคนน่าจะรู้คำว่า Quest เอาไปเกียร์ไม่เกียร์ มันคืออัปเกรดนั่นเอง โอเค อัปเกรดคืออะไร คือตรงตัวเลย อัปเกรดก็คืออัปเกรดเนาะ ในเริ่มแรกทุกคนจะได้เป็นดาบนั่นเองนะ เราก็สามารถเอาเงินที่เราไปฆ่าไททันมาได้เนี่ย มาอัพดาบเป็นระดับระดับต่อไป ข้อควรแนะนำคือควรอัพดาบให้ระดับ เท่ากันเรื่อยๆ ไล่ขึ้นมาอย่างเช่น ก็จะเป็น E ลบ ก็ทุกอย่างก็ควรจะเป็น E ลบให้มันเท่าๆกัน ก็จะเป็น E บวก แล้วก็ให้มันเท่าๆกัน หรือ E ปกติก็ให้มันเท่าๆกันนะทุกคน แล้วเราก็อัพไปจนถึงระดับ rank ตันก็คือ S ลบนั่นเอง ความคงทนของดาบก็คือดาบเราจะ พังยากนั่นเองก็คือใช้ฟันไททันได้นานขึ้นนะ โอเค ส่วนต่อมาก็คือ crit rate ไม่ crit rate crit chance ก็คือ crit rate นั่นเองประมาณนั้น โอเค ตอนนี้ต่อไปก็ที่เป็นรูปหัวกะโหลกก็จะเป็น crit damage นะครับผม ODM Controller คืออะไร ODM Controller ก็คือเหมือนค่าเล่น Minecraft ก็คือกดแกว่งเนาะเราสามารถถ้าฟันไททันแล้ว มันอาจจะไปโดนของก็ได้เนาะมันจะฟันแบบระยะมันจะกว้างขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็น ODM Damage ก็ตรงตัวเลยก็คือ Damage นะครับ ODM Gas ODM Gas คืออะไรคือบรรจุ ถังแก๊สนะ คือเราสามารถจุแก๊สได้เยอะขึ้นใช้ได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ODM Range ก็คือระยะของ อุปกรณ์สามมิติของเราที่จะไปถึงตรงไหนได้บ้างระยะนั่นเอง ส่วน ODM Speed ตามตัวเลยก็คือ Speed นั่นเอง โอเคนะครับผม ขอจบตรงนี้ไปไปที่หน้าต่อไปเป็นหน้า skill ตรงด้านบนนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือ skill ที่ของ ทาง ตระกูลนะได้ให้ผมนั่นเอง บางตระกูลก็อาจจะไม่มีแต่บางตระกูลก็จะมีเป็น skill ของตัวเอง เราสามารถกดเข้าไปถ้าเรามี SP ตรงนี้นะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้ SP ตรงนี้เอามาจากตรงไหนได้บ้าง SP ตรงนี้ที่เราจะเอามา up skill เอามาจากได้ XP ที่เราไปฆ่าไททัน เรา level up นั่นเองถ้าสมมุติว่าเรา level up 1เราก็จะได้ 1 SP ตรงนี้ใช้ที่ 3 SP ผมต้อง up level ตัวเองให้ได้ 3 SP ถึงจะได้ตัวตรงนี้ขึ้นมานั่นเอง โอเค มันก็จะเป็นแต่แขนงเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ เราก็สามารถเล่นสายที่เราอยากจะเล่นได้เลย ตรงนี้ก็จะแนะนำให้มาตรงกลางก่อนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ให้มาตรงกลางนะถึงประมาณนี้ก็พอหรืออาจจะไปสายตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเรื่องของ skill เอาให้มันละเอียดชัดเจนให้มันมากกว่านี้เนาะโอเค ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือไททันนะครับผม ใครที่มีเข็มนะก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นะครับ โอเค ต่อไปมาที่ของลำดับของ perk perk คือ ถ้า feel คล้ายๆ ก็คือเป็นไอเทมเหมือน artifact นะ เราก็สามารถเล่น mission นะ แล้วก็ raid หรืออะไรก็ตามนะ เราก็สามารถมา เอา perk เนี่ย เราสามารถเอามาใส่ได้นะ ก็จะเป็นเหมือน artifact หรือไม่ก็ไอเทมนะ ประมาณมันก็จะบวก stack ต่างๆ เนาะเราก็สามารถหาได้นะครับผม แล้วแต่ stack ที่เราอยากจะเล่นเลย เราอยากจะเล่นสายไหนเราก็จัดการได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ perk นะ โอเค มาในหน้าต่อไปก็คือ Patrick หรือกำเนิดจุตินะ หรือที่เขาเรียกว่าจุติ จุติก็คือการ ที่เราเล่นไปถึงเลเวลตัน1จนถึงระดับ1แล้วเนาะ ก็เราก็จะจุติหรือ rebirth เราก็จะเป็น 2 ดาวเอ้ยเราจะเป็น 1 ดาวก่อน แล้วเราก็จะเป็น 2 แล้วก็เป็น 3 นะ โอเค ตรงนี้ผมจบอยู่ที่ประมาณ 3 ดาวเนาะ ตอนนี้เลเวลตัน จุติตรงนี้เราสามารถเอาไป trade ของได้นะทุกคน ถ้าเราจุติที่ประมาณ 3 เราจะสามารถ trade ของได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะ จุติ 1 ก็จะอยู่ที่ประมาณระดับเลเวล100 และจุติ 2 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 และจุติ 3 ก็จะอยู่ประมาณ 170 โดยประมาณนะครับผมและ เลเวลตันก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ จุติแล้ว 1 ครั้งเรามัน จะให้เลือกการ์ดนะทุกคนก็อยากจะแนะนำให้มือใหม่นะครับ ให้เลือกเป็น Lucky Boost เอาไว้นะครับผมเพราะจะได้เผื่อในอนาคตนะครับผมเราก็สามารถเลือกการ์ดที่เอามาใช้ในเกมของเราได้นะแล้วก็จะบวก stat ต่างๆนะครับโอเคเราต่อไปมาที่หน้า Artifact บ้างใครที่ลง dungeon หรือ raid บ่อยๆเนี่ยคงจะไม่พลาดอย่างแน่นอนก็คือ Artifact นะเราสามารถเอา Artifact นะมาใส่ได้นะเราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะบวกอะไรนะอันนี้ผมกดล็อกไว้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากล็อกอันนี้เรากดล็อกไว้ถ้าสมมุติว่าผมอยากได้ stat อันนี้อันใหม่เราก็มากดคำว่า roll เนี่ยเราก็จะได้ stat ที่เราต้องการนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราอยากล็อกตรงนี้แล้วเรา อยากเปลี่ยนตรงด้านล่างเราอยากมีเราก็ roll ไปได้นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะสามารถใส่ได้ 2 อย่างนะครับผม ก็แล้วแต่ ทุกคนเลยว่าอยากจะใส่เป็นอะไรกันนะครับผมส่วนในส่วนของตรงนี้นะครับ ใครที่มีเข็มไททันแล้วนะ ก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้ก็จะเป็นFamiliar Mastery นะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือใส่ skill ของไททันนั่นเองเราก็สามารถมาดู skill ได้ว่ามันบวกอะไรได้บ้าง แล้วเราก็จะใช้ skill ไหนของไททันตัวนั้นได้บ้างนะครับ โอเค ในหน้าต่อไปเป็น inventory นะคือช่องเก็บของของเรา เราก็สามารถอย่างตรงตัวเลยว่ามันคือช่องเก็บของนั่นเอง เราก็สามารถมาดู item ไปได้ที่หน้า Market Market ก็จะตรงตัวเลยหน้าซื้อขายนะผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาเอาเพชรมา ถลุง perk ตรงนี้นะ มันไม่คุ้มที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคเราอยากให้ซื้ออะไรพวกที่ใช้จำเป็นเนาะพวก potion หรือไม่ก็ spin นะทุกคน โอเค ต่อไปหน้า ranking ก็คือ top board หรือเป็น scoreboard ของพวกเรา เราสามารถดู top board ได้และบอร์ดของตัวเองได้เนาะก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลย โอเค เราสามารถดูได้ว่าเราฆ่าไททันไปแล้วเท่าไหร่ เราเก็บ streak หรือฆ่าไททันสะสมที่ยังไม่ตายเท่าไหร่ เล่น raid ไปกี่เกม เล่น mission ไปกี่เกมนะครับผม เราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ โอเค ต่อไป Regiment Regiment คือ clan นะครับตรงนี้ผมจะไม่ขออนุญาตกดเข้าไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรอนานนะใครที่อยากมี clan เราก็สามารถไป join clan ได้นะ เพื่อรับ achievement ได้นะ ต่อไปก็คือ Battle Pass ตรงตัวเลย Battle Pass ก็คือสิทธิ์ขั้นสูงหรือขั้นนะครับผมขั้นประจำซีซั่นเนาะโอเค ต่อมาตรงขวาบน ก็จะเป็นรูปคนใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเพื่อนนะครับ เราสามารถเขียนชื่อเพื่อนตรงนี้แล้วจอยเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นรูปปีกแล้วก็ดาว ตรงนี้จะเป็น mission หรือ Achievement ที่เราต้องทำนิชิกิของผมก็จะอยู่หน้าแรกเลย ก็ต้องทำให้มันครบทุกอย่างเนาะเราเพื่อนๆก็สามารถไปทำ mission ตามนี้ได้เลยนะ หรือ Achievement เนี่ยก็จะมีให้นะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องของ Achievement แบบเจาะลึกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมจะได้นำคลิปไปทำอธิบายว่า mission หรือ Achievement แต่ละอันเนี่ยทำอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค โอเค ต่อมาในหน้าของนี้ต่อไปก็คือเป็นหน้า setting เนาะ โอเค เรากลับมาที่หน้า Gear Up ที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ โอเค มันจะมีหน้า mission แล้วก็ raid นะครับผม โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ มือใหม่นะ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนไปเล่น raid เท่าไหร่นะทุกคน ก็เพราะว่ามีอยู่ปัจจัยหลักๆ คือ rate drop มันน้อยมาก มันคือ 0.05 และ 0.09 นะทุกคน ใช่ ในเมื่อระดับสูงมันก็จะเพิ่ม rate drop นะ ทุกคนสามารถเข้าไปเล่น raid ได้นะ ถ้าทุกคนปลดล็อก skill ถึงนะ ก็ raid ก็ถ้าสมมติว่าทุกคน modify หรือ mod เนี่ย ก็มันจะบวกเขาเรียกว่าอะไร อัตราการ drop นั่นเอง ใน raid ของแต่ละ raid ก็จะมีของที่ drop แตกต่างกันออกไปนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น raid เอเลนก็จะ drop เป็นผ้าพันคอมิคาซาเป็นเข็มของเอเลนแล้วก็ชิ้นส่วน Attack Charge นะ ต่อไปเป็นของไททันเกาะหรือไลเนอร์ก็จะเป็นเข็มเกาะแล้วก็เป็นรอยใต้ตาแล้วก็เป็น perk แล้วก็เป็นของไททันเกาะโดยเฉพาะเลย แล้วก็ในส่วนของแอนนี่เลออนหานั่นก็จะเป็นเข็มของไททันหญิงนะ แล้วก็เป็นแผลใต้ตาเหมือนกัน แล้วก็พวกอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ลง raid ในช่วงแรกๆ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลักๆคือ 1 คือผู้เล่นใหม่จะลงไม่ไหว ถ้าไม่มีเพื่อนแบกนะ แล้วก็ในอย่างที่ 2 คือผมไม่อยากให้ผู้เล่นใหม่มาเสียเวลากับ raid ระดับ C หรือ B ก็คือ Hard แล้วก็ Survival นะ เพราะว่า rate drop มันแน่นอนว่ามันไม่เยอะมาก แต่ในปัจจัยหลักๆ คือผมอยากให้ทุกคนเอาเวลามาลงกับ raid แดงเมื่อทุกคนไหวนะ เพราะว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากุญแจหรือ key อะ key นั่นเองเริ่มละ มันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้กุญแจหรือ key นี้เอาไว้ทำอะไรครับพี่ key นี้จำเป็นมากสำหรับคนที่ยังไม่มีเข็มไททันและต้องการเข็มไททันหรือต้องการฟาร์ม ต้องการ perk ต้องการ artifact ต้องมี key เพราะว่า key นี้จะมาเปิดในกล่องของสีแดงซึ่งมีอัตรา drop ค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเก็บเข็มเก็บ key เอาไว้ นะครับสำหรับมือใหม่เก็บเอาไว้เพื่อที่จะไปลงในอนาคต แล้ว key เอามาจากไหนครับพี่ key เอามาจากได้ quest Daily Quest นะหรือ quest ประจำวัน หรืออาจจะเป็น quest รายสัปดาห์นั่นเองนะ โอเค ส่วนในคอมพิวเตอร์ก็ถ้ากด Tab ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าล็อบบี้นั่นเองถ้าในโทรศัพท์ก็จะมีเหมือนปุ่มด้านบนนะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนมาเดินที่ล็อบบี้ได้นั่นเองนะ ก็จะเป็นล็อบบี้สวยๆ ซึ่งตรงล็อบบี้มันค่อนข้างที่จะดูยากไปนิดนึงนะ เราสามารถมาเดินเล่นกับเพื่อนได้นะ ถ้าเป็นในเวอร์ชันของโทรศัพท์หรือ iPad ก็จะอยู่ช่วงซ้ายบนนั่นเองนะ โอเคนะครับผม ต่อไปผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นโดยเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้เป็นแบบขั้นปรมาจารย์นะ ซึ่งผมจะเล่นในเวอร์ชัน PC ในสล็อตที่ 2 นั่นเอง คือสล็อต B ของผมเป็น X สำรองนะ โอเค เราจะมาเล่นในระดับที่เรียกว่า easy กัน โอเคนะ โอเคครับ เมื่อเข้ามาในเกมนะสำหรับคนที่เล่น PC นั้นเป้ามันก็จะไม่ได้ล็อกนะ เราก็กดที่ Control นะ จะเป็นการล็อกเป้านั่นเอง ซึ่งในโทรศัพท์นั้นยังไม่สามารถล็อกเป้าได้นั่นเอง วิธีคู่มือการเล่น WASD คือเดินหน้าถอยหลัง Space Bar 2 ครั้งคือกระโดดสูงนั่นเอง แล้วก็กด S 2 ครั้งจะเป็น Double S คือการกระโดดขึ้นบนถ้าเราก้มหน้านะทุกคน เห็นไหมเราก้มหน้ามันจะกระโดดไปด้านหลังอะไรอย่างนี้นะ โอเค Double D คือไปทางขวา Double S คือไปทางซ้าย ส่วนด้านหน้าก็คือ Space Bar 2 ครั้ง แล้วก็ปุ่มสลิงนั้นก็คือสลิงขวาคือ E สลิงซ้ายคือ Q คลิกซ้ายคือการตี ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเติมแก๊สนะ ถ้ามีรูปไอคอนอย่างนี้คือเป็นจุดเติมแก๊ส แก๊สเราจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของผมก็คือ 92% และฝั่งขวาที่เป็น 3/3 คือใบมีดนั่นเอง ส่วนในช่อง 1 2 3 ก็คือ skill ของเรานั่นเอง เราสามารถเลือกเอา skill มาใช้ได้ถ้าเราอัพแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการฆ่าไททันแบบเบื้องต้น วิธีการฆ่าไททันแบบเบื้องต้นนะครับผม ก็เราก็จะเข้ามาใกล้ไททันนะทุกคนเห็นไหม ระหว่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีคออยู่ ซึ่งเราต้องไปฟันคอมันให้ได้นะทุกคน เราจะไปฟันคอมันให้ได้ไง เราก็กดล็อกไปตรงกลางคอหลังมัน กดมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ control ดีๆ กดควบคุมแล้วก็ฟันเข้าไป เราเน้นไปที่ทางด้านหลัง กดไปทางนี้ปุ๊บ แล้วก็อาจจะถ้าฟันไม่โดนเราก็กดรีเข้ามาใหม่ แล้วก็อย่างนี้ปั๊บ โอเค เข้าใจได้ทุกคน เราก็ม้วนมาด้านหลังแล้วเราก็ฟันไปทีละตัวนะครับทุกคน เราไม่เน้นเยอะ เพราะว่าถ้าเราเน้นเยอะเราก็จะตายง่ายนั่นเอง เราอาจจะตัวไททันงับเข้าไปกินก็ได้นะทุกคน เราระหว่างที่เราเล่นนะครับ เราก็อย่าลืมพยายามดูแก๊สของเราด้วยนะ ถ้าแก๊สเราหมดแล้วเราโดนไททันไล่ก็คือจบเฮกันแน่นอน อันนี้ใบมีดผมหมดก็ต้องกดตัว R เพื่อเป็นการ reload นะครับ โอเคครับทุกคนแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ในการอธิบาย วิธีการเล่น Map Attack on Titan Revolution ในฉบับมือใหม่ หรือเรียกว่าเริ่มต้นนั่นเอง ถ้าผมผิดพลาดข้อมูลไหนก็ต้องขอโทษเอาไว้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถจอยเข้ามาในลิงก์ด้านล่างนี้เลย จะเป็น Discord Official หรือ Discord ของผมนั่นเอง แล้วก็สามารถจอยเข้ามาใน map นี้เพื่อมาเล่นกับผมได้นะครับ แล้วผมจะ live stream ในช่องทาง TikTok นะครับผม โอเค ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมไป follow TikTok ในช่อง ใต้ นี้ได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน โอเคนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ